สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนชิล Forza นะฮะ เนื่องจากชิลเดิมชิลแท้เนี่ยมันขุ่น ผมสั่งชิลเทียบมาราคาประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ เปลี่ยนทรงไปนิดหน่อย แต่ว่ายังสีใสเหมือนเดิม ความสูงเท่าเดิม ใครจะสั่งผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์แรกปักหมุดเอาไว้ แต่ว่า Forza สามร้อย กับ Forza สามห้าศูนย์ เนี่ย ตำแหน่งยึดชิลมันคนละตำแหน่งกัน ต้องสั่งชิลให้ตรงรุ่นนะครับ สั่งมาผิดใส่ไม่ได้นะ <laughs> ระวังด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก็แล้วกัน เปลี่ยนชิลก็ไม่น่ายากนะฮะ มีน็อตอยู่ทั้งหมดที่ต้องไขอยู่ทั้งหมดน่าจะน่าจะหกตัวมั้ง ในเนี้ยมีอยู่สองตัว อ๋อ ตรงนี้อีก โอเค ทั้งหมดทั้งหมดน่าจะต้องไขน็อตประมาณแปดตัวนะครับ ก็คือ สี่แฉกไขตรงนั้น แล้วก็ หกเหลี่ยมไขตรงนี้อีกสองตัวนะ แล้วก็ไขไปแล้วเนี่ย ก็จะเจอตัวยึด ยึดชิลอีก สี่ตัว ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายคลิปละ เพราะว่ามันน่าจะนิดเดียวเองนะ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ได้เลยมั้ง อ่ะหลุดแล้ว ไขออกมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เจออย่างนี้ <coughs> สกปรกสกปรก ก็ไขออกมาแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไขอีกสี่ตัวก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิลแค่นี้แหละ น่าจะจบละ อืม เขามีแหวนรองอยู่ ทุกตัวเลยนะครับ หน้าตาเป็นงี้ ก็แหวนธรรมดาแล้วก็น็อต โอเค เอาออกเลย ก็แค่นี้เลย <laughs> แค่นี้เลยง่ายๆ อ่ะ แล้วก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป วางไว้นี่ก่อน อันใหม่ อันใหม่ใส่กิ้งเลย จับด้านบนแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้เช็ดได้ มา ใส่เข้าไป ทำไมมันใส่ไม่ได้ บ้า ใส่ไม่ได้ได้ไง ได้ดิ เออ เออ โอเค มันต้องพอดีแหละ ตำแหน่ง ตำแหน่งใส่น็อตมันดูแบบ ไม่เป๊ะนะ แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ อืม ก็ประมาณนี้ ไขกลับเข้าไป อือฮึ ไม่เกินสิบห้านาทีอะครับ เปลี่ยนชิล เปลี่ยนชิลเองอะนะ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนชิลเอง เสร็จแล้ว ไม่เกินสิบห้านาทีนะ ก็ได้ชิล ประมาณนี้ มองไม่เห็นเลยนะ เพราะมันใส <laughs> แตกต่างกับ ของเก่า นี่คือของเก่า แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่เดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้ไปขัดด้วยสเตคลีนนะครับ มีคนบอกว่าใช้สเตคลีนขัดได้ เราจะมาลองดูนะครับ ผมมีสเตคลีนอยู่ตรงนี้นะ
ก่อนจะเอามาทาสเตคลีนแบบนี้ผมไปล้างน้ำยาล้างจานมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ล้างขี้ฝงขี้ฝุ่นออกให้เรียบร้อย แล้วก็เช็ดให้แห้งถึงจะเอามาทาสเตคลีนแบบนี้นะ
ชิลเนี่ยมันอันละประมาณ หกพัน เลยนะ ชิลแท้ของศูนย์นะนะครับ อันหนึ่งมันไม่ได้ถูกๆเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาทำอีท่าไหนทำไมมันถึงได้แบบขุ่นง่ายขุ่นได้เหลือเกินนะฮะ
ถึงตรงนี้นะครับ ผมก็ทาสเตคลีนไว้ประมาณ ห้า นาที ถึงได้เริ่มมาขัดนะฮะ ขัดอยู่พักใหญ่เลยนะ แต่มันก็ไม่ใสสักทีฮะ ขัดจนถอดใจกะว่าเดี๋ยวเอาชิลไปล้าง ล้างน้ำยาล้างจานเอาสเตคลีนออกให้มันหายมัน แล้วเดี๋ยวจะเก็บละ กะว่าทำใจยังไงชิลมันก็ไม่ใสแน่นอน ปรากฏว่าพอล้างน้ำยาล้างจานใสเฉยเลย
เมื่อกี้ผมเอาชิลที่ขัดสเตคลีนไปแล้วอ่ะ ไปล้างน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วปรากฏว่ามัน มันมีเหมือนเป็นฟิล์มบางๆที่มันเกาะตัวตัวชิลอยู่อ่ะ เห็นไหม เห็นเศษๆไหม เดี๋ยวผมเอามือถือถ่ายนะ มันเหมือนเป็น เป็นฟิล์มที่ทำให้ชิลขุ่นอ่ะ เนี่ย ไอชั้นบางๆเนี่ย มันหลุดออกมาจากชิลนะครับยิ่งขัดยิ่งหลุดนะ เดี๋ยวลองขัดต่อนะ อาจจะใสก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้น เหมือนมันออกไปด้านนึง เดี๋ยวผมต้องขัดอีกด้านนึงนะ เฮ้ย เฮ้ย มันมีส่วนใสแล้วอ่ะ มันมีส่วนที่ใสแล้วอ่ะ เฮ้ย สรุปว่าไอ้ที่ที่ทำ ไอ้ตรงที่ทำให้มันขุ่นนะครับ คือน่าจะเป็นตัวเคลือบชิล พอมันเสื่อมสภาพมันก็เลยทำให้ชิลขุ่น ทีนี้ที่เราทำก็คือการขูดเอาไอ้ชั้น ชั้นฟิล์มที่เขาเคลือบออก มันก็เลยใส เริ่มใสแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมต้องขูดออกให้หมดนะครับ มันจะได้ใสทั้งแผ่น ถ้าจะใช้สเตคลีนกำจัดคราบอะไรก็แล้วแต่ ส่วนมากผมก็จะทาทิ้งไว้ก่อน เพื่อให้ตัวสเตคลีนเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยาย่อยกาว ย่อยพวกแบบ ถ้าเคยเคยลอกสติกเกอร์แล้วมันมีคราบกาวเหนียวๆอ่ะ สเตคลีนใช้ได้นะ ก็เอาสเตคลีนไปทาไว้ตรงคราบพวกนั้นอ่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ สามนาที ห้านาทีนะครับ แล้วคุณเช็ดออกธรรมดาเนี่ย สเตคลีนเนี่ยมันจะไปย่อยกาวนะครับ ทำให้เช็ดออกง่ายนะ ทำปฏิกิริยากับกาว กลายเป็นวุ้นๆ อ่า กรณีนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเช่นกันนะ ผมก็เลยทา ทาทิ้งไว้ แล้วก็สักพักก็ค่อยขัดนะครับ มันก็ดีขึ้นนะ ไอตัวฟิล์มที่เคลือบตัวชิลอยู่อ่ะ มันก็หลุดออกไปบ้างนะครับ หลุดออกไปเรื่อยๆ ต้องทำหลายรอบเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมทำไปแล้วสองรอบ มันค่อยๆใสขึ้น แต่มันก็ยังมีฟิล์มที่ยังยังเกาะติดอยู่บ้างนะครับ ผมก็เลยก็เลยต้องทำต่อไปอีก น่าจะอีกสัก สามสี่ รอบ หลังจากที่ขัดอยู่ประมาณ หก รอบนะครับ หก รอบ เจ็ด รอบได้ ก็พบว่ามันก็ใสใสขึ้นประมาณหนึ่งนะ พอสารไอตัวเคลือบเนี่ยมันหลุดออกไปหมดแล้วนะครับ มันไม่ได้ใสเหมือนชิลเทียบที่ซื้อมาใหม่นะครับ มันแค่ดีขึ้นอ่าดีขึ้น แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ผมว่าถ้าเผื่อยังไม่อยากจะซื้อ ผมว่าอันนี้ก็พอใช้ได้ ดีกว่าตอนแรกเยอะเลยนะฮะ ถ้าผมขัดชิลก่อน ผมก็อาจจะไม่ได้ซื้อไอตัวชิลเทียบนี่ก็ได้นะ ก็ออกมาประมาณนี้ครับสำหรับการใช้สเตย์คลีนขัดนะฮะ ใครที่มีปัญหาก็ลองเอาสเตย์คลีนขัดดู แต่ผมบอกเลยนะว่าเมื่อยมากนะฮะ วันนี้คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ